เมื่อพันกว่าปีก่อน เมืองหริภุญไชยรุ่งเรืองภายใต้การครองของขุนหลวงวิลังคะ กษัตริย์ผู้มีบุญมาก แต่หลังสงครามใหญ่กับอาณาจักรใกล้เคียง พระองค์และทหารหลายพันหายไปอย่างไร้ร่องรอยในป่าเขาทางตะวันตก ชาวบ้านเชื่อว่า พระองค์ไม่ได้ตาย แต่สิ้นชีพในภพภูมิเดิม แล้วกลับมาเฝ้าเมือง ในร่างวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดร้างแห่งหนึ่งในลำพูน มีเจดีย์โบราณที่ว่ากันว่า เป็นที่สถิตของเจ้าพ่อขุนหลวงวิลังคะ ทุกครั้งที่มีคนลบหลู่หรือเดินผ่านโดยไม่ไหว้ จะได้ยินเสียงลมดังเหมือนคนถอนหายใจ และบางคืน มีเสียงม้ากระทืบพื้นดังก้องจากเจดีย์ พระลูกวัดเล่าว่า ในคืนวันเพ็ญขณะกำลังสวดมนต์ ท่านเห็นเงาชายสูงใหญ่ สวมชุดนักรบโบราณ เดินออกจากเจดีย์ ดาบในมือสะท้อนแสงจันทร์เหมือนของจริง แต่เมื่อท่านพนมมือไหว้ เงานั้นค่อยๆ หายไปในควันธูป ทุกปีในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ชาวบ้านจะจัดพิธีเซ่นสรวงเจ้าพ่อ จุดเทียนพันเล่มรอบเจดีย์ มีการฟ้อนดาบและสวดคาถาเรียกขวัญเมือง บางคนเห็นแสงสว่างสีทองหมุนรอบยอดเจดีย์ เขาว่าเป็นรัศมีของขุนหลวงวิลังคะที่ยังคงเฝ้าอยู่จนถึงวันนี้ คนลำพูนยังเชื่อว่าขุนหลวงวิลังคะคือเทวดาผู้เฝ้าเมือง บางคืนในฤดูฝน จะมีคนเห็นชายสวมเกราะเงินยืนบนยอดวัดกู่ขาว ถือดาบยาว จ้องมองไปทางเมืองลำพูน เหมือนจะเตือนผู้คนว่า อย่าลืมรากเหง้าของตน และอย่าลบหลู่ผู้ปกป้องแผ่นดิน คืนนี้ถ้ายังไม่หลับ ลองกดติดตามไว้ก่อน เพราะตอนต่อไปอาจจะใกล้กว่าที่คุณคิด